ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพิเศษ ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี และลาวกาชาดของมาดามยู
วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ สอง จ่อ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ เน้น หนึ่งห้า จ่อ สองศูนย์ สองสาม สองสี่ เน้น สองห้า ชุด สาม ตัว แปดหนึ่งสอง ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ